เอาละครับทุกคนเห็นตัวที่อยู่ด้านหลังผมไหม นี่ Ultimate ใหม่เว้ย ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเปิดจำนวน ยี่สิบ กล่องนะฮะ เป็นกล่องนี้เลย Ultra Drill Crate นะฮะ ซึ่งผมว่าผมดวงน่าจะดีอยู่แหละ สำหรับวันนี้ผมเดานะ น่าจะได้ตัว mythic สักตัวหนึ่ง พอ ยี่สิบ กล่องเนี่ยจะว่าไปมันก็ถือว่าเยอะนะ มาเดี๋ยวผมไปเอากล่องก่อนเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไปเอากล่องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ยี่สิบ กล่องเว้ย อ่า ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการเปิดนะฮะ แล้วผมก็จะเริ่มด้วยตรงจุดตรงกลางนี้เลยนะครับ ไปหนึ่งกล่อง มันโชคมันบวกไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ถ้าผมเปิดด้วยเนี่ย มีร้อยกว่าอันเปิดไปเถอะ โอเค กล่องแรกก็เกลือ ไปกันต่อ อ่ะ เดี๋ยวกดรับ Uncommon Gift ด้วย โอเค ผมเชื่อว่าตรงเนี้ยมันเขียนว่า Drill Summon ใช่ป่ะ เออ มันจะต้อง summon ตัวที่เป็น Ultimate มาได้แน่ๆ ผมเชื่องั้น เพราะงั้นเนี่ย ผมจะยอมเสี่ยงมาเลยแปดกล่องนะฮะ นี่เดินออกมาสักหน่อย มา มา มาเหอะ ขอร้อง mythic สักตัวก็ยังดี เฮ้ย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  โอ้โห epic ล้วนๆ ไม่มี mythic ผสมเลย ม่วงเลย มา ถ้างั้นคงต้องเปิดด้านหน้าตัวนี้สักหน่อยละ เผื่อมันจะออกมา นี่เว้ย เออ เปิดด้านหน้ามาเลย มาสักหน่อย สักหน่อย โอ้โห ไม่แน่ ไม่แน่ อาจจะต้องให้มันกระเด็นไปอยู่ด้านบนตัว เนี่ย ให้มันอยู่ตรงใต้ตีนมันอะ อ่ะ ลองดูนะฮะ ปึ๊บ เอ้า ผิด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  ตรงตรงนี้นี่หว่า อ่ะ ยืนชิดๆเลย อ่ะ เปิดหนึ่งกล่อง ปึ๊บ เป็นไง เอ้ย กล่องไปไหนวะ อ๋อ กล่องอยู่หลังนู่นเลย เออ ตอนนี้ผมเปิดไปจำนวนกี่กล่องแล้วเนี่ย เออ ก็เหลือประมาณหก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็เหลือสิบกล่องอะ โอเค ผมว่าดิว Event Pass เนี่ยน่าจะช่วยได้นะฮะ ไปสักหนึ่งกล่องกันไป โอเค มาดูกัน ขอ mythic ตัวแดง โอ้โห นำเมี่ยมมาเลย เอาละครับ ต่อไปเนี่ย คงจะไม่มีจุดไหนนอกจากจุดนี้แล้ว มันดูมืดๆเนี่ย ผมว่าดวงมันต้องออกตรงเนี้ย ใช่ไหม เนี่ย มันต้องออกตรงเนี้ย เออ นี่เป็นแท่นให้เปิดไง เออ มาเหอะ โอ้โห นานขนาดนี้ ไม่มีสีแดงเลย มีแต่ epic ได้แต่ลาส Drillman เนี่ย เออ แปดกล่องไปเลย เอาครับ แปดกล่องสุดท้ายนะฮะ เป็นไง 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห คลิปนี้มีแต่เกลือครับ ไม่เหลือแล้ว ทุกกล่องที่ผมได้เปิดมาเมื่อกี้ มันสูญสิ้นไปหมดแล้ว ค้นหาร้าน บอกทีเฮด ดอท คอม เข้ามาที่หน้าเว็บ และมาร่วมตะลุยอีเวนต์การกลับมาของนักรบผู้แข็งแกร่ง และเทศกาลดอกไม้ไฟสุดร้อนแรง พร้อมกับสินค้าอื่นอีกเพียบที่ BLOXTH โอเคนะฮะ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าผมได้กล่องพวกนั้นมาได้ยังไงนะครับ ก็คือกล่องเนี่ยผมได้มาจากร้านนี้เลยนะครับ บอกทีเฮด ดอท คอม นะฮะ ซึ่งเป็นร้านที่ขายราคาถูกมากๆนะฮะ แล้วก็มีโปรโมชั่นหลายอย่าง และรวมถึงกิจกรรมด้วยนะครับ เออ ใช่ นี่ กิจกรรมใหม่ล่าสุดนะฮะ ทำลายฟักทอง นี่ กดเข้าไปใช้เลย กดไม่ได้เว้ย อ่ะ นี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมนะฮะ สามารถลองดูได้ก่อนนะฮะ โดยการกดเล่นทดลองว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งด้านบนเนี่ยก็คือคนที่ได้ของรางวัลแบบดีๆนะฮะ นี่ Titan Printer Man นี่ Assassin Drillman เนี่ยเปล่ามีแต่ตัวดีๆทั้งนั้น เออ แล้วตัวนี้นะฮะ ร้านดีจริงๆนะครับ คนสุ่มเยอะมาก เห็นไหมเก้าร้อยกว่าตัว อันดับสิบ หกสิบสี่ ก็ถือว่าเยอะมากนะ และนี่เลยกลับไปที่หน้าหลักนะครับ โอเค ต่อมาเนี่ย เราก็จะไปดูกันนะฮะ ซึ่งเขาจะแยกหมวดหมู่ไว้ให้แล้วเนี่ย อย่างเช่น Toilet เนี่ย เขาก็จะแยกเป็น unit gem และก็กล่องนะฮะ ซึ่งกล่องเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะ นี่ ก็จะมี Ultra Printer อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นกล่องที่มีมาทั้งหมด ใช่ ก็คือผมแนะนำเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากได้กล่องที่ผมซื้อเนี่ย ก็อันนี้เลยนะครับ นี่ประมาณ ยี่สิบ กล่องก็ สิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็รวมถึงปรินเตอร์ด้วย ถ้าเกิดว่าไม่อยากไปซื้อเองเนี่ย ก็สามารถไปซื้อตัวได้นะครับ โดยไปที่หมวดหมู่ แล้วก็กลับไปที่ unit นะฮะ Toilet Tower Defense หลังจากที่กดเข้าไปแล้วเนี่ย นี่มันก็จะมีการแจ้งเตือนบอกอธิบายนะครับ ไม่ต้องสนใจ และนี่นะฮะ Titan Printer Man อย่างนี้ ไม่ก็ Assassin Drillman ที่ผมได้เปิดไปนะฮะ ซึ่งไม่ได้เลยสักตัวนะฮะ นี่ก็จะมีเพียบเลยนะครับ กล่องเพียบ นี่อันนี้ก็จะมีกล่องแบบครบเซตเลย แปดร้อย กล่องนะฮะ สำหรับใครที่สนใจเนี่ย คลิกด้านล่างเลยนะฮะ ลิงก์อยู่ในใต้คลิปวิดีโอนะครับ